สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุณคือเอาครับ คลิปนี้พ่อน้องคุณสิพาลาบเนื้อกินแซ่บๆครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณก็จะเฮ็ดเป็นลาบสมบักนาวนะครับเนาะ ฟักให้ละเอียดดีๆนะครับพี่น้อง เหนียวๆคำเขาตุ้ยนะครับเนาะคือสิแซ่บครับ พ่อน้องคุณก็เสียวใบบักขี้หูดนะครับเนาะ เอาซอยหั่นฟักใส่เนื้อลงไปเลยครับ เพิ่มความหอมครับพี่น้อง ฟักไปจนเนื้อเริ่มละเอียดนะครับเนาะ พ่อน้องคุณก็จะใส่เลือดลงไปครับ ใส่เพื่ออีหยังพ่อน้องคุณก็บ่รู้หรอกครับเนาะ เพิ่นพาเฮ็ดครับ ก็เลยลองเฮ็ดตามครับพี่น้อง <laughs> ให้มันฟักง่ายขึ้นหรือให้เนื้อมันฉ่ำแซ่บ ก็บ่รู้ครับ เห็นเพิ่นพาเฮ็ดนะครับเนาะ เนื้อก็เริ่มได้แล้วครับพี่น้อง เป็นอันโอเคแล้วครับเนาะ ไปลงซามเพื่อคนเลยครับ ตับพ่อน้องคุณก็ได้มาหน่อยนึงครับ ตับพ่อน้องคุณบ่ฟักนะครับเนาะ พ่อน้องคุณก็จะเริ่มปรุงเลยครับ บีบบักนาวไปก่อนนะครับ สองซีกเนาะ น้ำดีขนาดครับบักนาว ชูรสครับ นี่เป็นน้ำปลาครับ พริกป่นครับใหม่ๆเลยครับเจ้านี่ เผ็ดแท้ครับ ข้าวคั่วครับพี่น้อง หยอดเลือดหน่อยนึงครับเพื่อความฉ่ำครับพี่น้อง <laughs> พ่อน้องคุณก็ใส่ถุงมือซาวเลยครับ เนื้อฟักได้ดีขนาดครับพี่น้อง เหนียวเหนียวครับ บีบไปแบบซาวไปนี่รู้เลยครับ ฉ่ำดีขนาดนะพี่น้อง บ่มีเยื่อบ่มีใยเลยครับ พ่อน้องคุณขอชิมครับ ขาดน้ำ ปลาแดกครับพี่น้องลืมครับ ชิมไปรู้เลยครับว่าบ่ได้ใส่ปลาแดกครับพี่น้อง สาวไหมครับ ไปชิมไหมครับพี่น้อง รสชาติยังขาดเค็มอยู่ครับพี่น้องใส่น้ำปลาลงไปอีกครับ เพิ่มมะนาวจากซีกหนึ่งครับ ข้าวคั่วพร้อมนะครับเนาะข้าวคั่วยังหน่อยอยู่ครับ แต่เผ็ดได้แล้วครับพี่น้อง <laughs> พริกเจ้านี่เผ็ดอีหลีครับ จังไปกับลูกโดดอีกทีนึงนะครับเนาะ เวลากินครับ สาวเขาดีเลยขอชิมอีกครับ เป็นอันแซ่บครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายกับเครื่องหอมรวมเลยครับ สะระแหน่ ต้นหอมหอมป้อมนะครับเนาะผักแพรวครับ ใส่ลงไปครับ ขยำครับ ลาบพ่อน้องคุนก็เป็นอันเสร็จครับ ไปครับไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ไปเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนโซนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนเฮ็ดลาบครับเฮ็ดลาบเนื้อนะครับเนาะมากินข้าวซุ่มพ่อแม่พี่น้องครับ ก่อนกินพ่อน้องคุนกะ ขอบคุณคือเก่าครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนโซนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อน้องคุนคือเก่าครับ และก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนนะครับเนาะมาครับ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ลาบ ฟักแหลกๆเนาะครับเนาะ กินแซ่บๆ <laughs> พ่อน้องคุนเฮ็ดลาบสมลาบบักนาวครับมื้อนี้ครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> ห่วยโซติดมือแล้วครับ ขอ อนุญาตครับ ลูบหัวคือเก่าครับ มาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ผักก็สิมี ผักเครื่องลาบนั่นแหละครับ มากับมาแก้มเนาะแล้วก็จะมี ยอดไอ้ ไอ้ยอดยอดกฐินครับ <laughs> บักเขือนะหอมแดงครับ มาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ฝักแหลกๆครับพี่น้อง อืม แกมบักเขือพี่น้อง อื้อหือ บรรยากาศก็อยู่ในโรงเรียนก็ครับช่วงนี้ <laughs> ฟ้ามืดฟ้าครึ้มครับ เอาใกล้ๆบ้านนะ <laughs> เขาห่มทัน แดกคุยพี่น้อง กลมกลม <coughs> เข้าเครื่องดีฮะพี่น้อง อื้อหือ อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืมดีนะอากาศเย็นเมียพี่น้อง <laughs> ฮ้อนถึงฮ้อน เผ็ด คงมีลมแรงนะ เอาฝนครับพี่น้อง <coughs> พอมีพี่น้องบางคนก็สิว่าบ่ค่อยเห็นพ่อน้องคุนกินซอยจุนะครับเนาะ แม่นดอกอยากอยู่ครับ พ่อน้องคุนถอยครับ แขวพ่อน้องคุนบ่ไหวครับบ่ดี <laughs> ก็เลยได้กินต้องกินก็กินลาบครับ ช่วงกินซอยจุพวกกิน ของหนักๆเนาะหมูกรอบมึงจะ <laughs> ไปหาหมอ ฟันประจำครับ แพ้ฟันเนาะครับพี่น้อง <coughs> แขวบ่ดีครับ